ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยครับ นี่ อยู่กับผมนะครับ P'Aom Gamer ในวันนี้ก็อยู่กัน ในการออกกำลังกาย ว้า โอ้ยเหนื่อยมากเลย โอเคครับ ไปต่อ โอ้ยอะไรกันขาโอ้ย เนี่ย ก็ ออกกำลังกาย โอ้ยพูดอะไรไม่ได้แล้วโอ้เหนื่อยมาก นะครับโอเค โอ้ย ครับก็ ออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ แล้วชีวิตเลยนะครับโอ้ยเสียงไม่มีเลยครับก็สระมีสระหลวงครับตอนนี้ก็เป็นทาง ลูกหลาน โอ้ยเหนื่อยโอเค วิ่งไป โอ้ยเหนื่อย มีคนเมียงเห็นด้วย เหนื่อยมากเลย โอ้ย ก็มีคนไม่มีแค่เยอะ นะครับ วันนี้ผมก็อัดวิดีโอ ลมพัดอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะก็ต้องขออภัยโอ้ยเหนื่อย ไป ไป โอ้ยกี่ขวายทั้งนั้นเลย โอเค โอเคหนึ่งรอบแล้วไป อีกรอบหนึ่ง โอ้ยเหนื่อยมากครับโอ้ ยเหนื่อย รองเท้าก็คู่เล็ก โอ้ย โอ้ยเหนื่อยมากเลยขออนุญาตพักแป๊บหนึ่ง โอ้โห เส้นทาง โอ้นะครับก็เป็นทางอย่างเงี้ยนะ รองเท้ากู ขาปาดกระด้งรถไปโอ้ ลมพัดนะครับ โอ้ยเหนื่อย โอเค มีรถขี่ตามหลังมา เป็นพี่ของผมเองเนี่ยโอเคโอ้เหมือนรองเท้าจะกัดนะ โอ้ย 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 ขออนุญาตนะครับโอ้ โห ไอ้ โหเล็บดำปีเลย โอ้ย ดูอะ โอ้ตีนดำมากเลย พอดีรองเท้ามันดำ โอ้ยเหนื่อย โอ้ย ดูตีนอะขออนุญาตนะครับ โอ้โหดำมากเลย โอ้ย พอดีรองเท้ามันเก่าเลยไงผมก็เลยเอาออกมาวิ่งสักครั้ง แล้วทำไมหนังก็เป็นอย่างเงี้ยนะ นะครับโอ้ย อะไรมันกัดในรองเท้าวะขออนุญาต โหรองเท้ามันคู่เล็กมากนะครับ โอ้ย ไอ้มันกัดวะ เจ็บเลยโอ้ยไปต่อไว้อีกรอบหนึ่ง โอ้ย เจ็บมากครับหนังถลอกเลยอ่ะ โอ้ย เจ็บมากรองเท้า ดูตีนดิ น้ำฟรีเลย โอ้ยหนังมันถลอกอะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับก็ต้องขอกราบขอโทษทุกคนด้วย จะลงทำไมวะคลิปนี้โอเคครับก็บ๊ายบายนะโอเคไปแล้ว